ขบวนรถไฟด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามหนึ่งครับกำลังเข้าสถานี ปลายทางที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ครับ ทักษิณารัฐที่สามหนึ่งก็ กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทาง ชุมทางหาดใหญ่ นี่ครับ จี เอ สี่ห้าสามหนึ่งครับมาต่อริ้วเก้าแปดห้าครับ เก้าแปดห้าก็ขบวนรับ ขบวนรถ รับส่งพัสดุหีบห่อสินค้าครับวัตถุด่วน กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสุไหงโกลกครับ วันนี้ก็ได้ จี เอ สี่ห้าสามหนึ่งทำขบวนจากหาดใหญ่ถึงโกลก ขบวนรถนี้ก็รับแต่สินค้าล้วนๆครับ ไม่มีผู้โดยสาร หัวจักร จี เอ ก็เป็นหัวจักรสัญชาติอเมริกันครับ สามหนึ่งมาแล้วครับ คิว ซี ห้าสองศูนย์สองครับสามสามหนึ่ง ถึงปลายทางโดยสวัสดิภาพ คิวเก้าไปหน้าก็ต้องถอยไปครับเพื่อเปิดทางเดินให้กับผู้โดยสารได้ข้ามไปมาระหว่างชานชาลาครับ ถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยครับด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามหนึ่ง ลิวเซียนา เป็นขบวนที่ไม่มีชั้นสามครับมีแต่ชั้นสองกับชั้นหนึ่ง โอเคครับถึงปลายทางเรียบร้อย ขบวนพิเศษโดยสารเก้าสี่เจ็ดครับ หาดใหญ่ไปดังเวซาได้เวลาออกหาดใหญ่
สถานีชุมทางหาดใหญ่ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีต่อไปสถานีคลองแงะครับผู้โดยสารอย่าได้ขึ้น หรือลงขณะขบวนรถเคลื่อนออกจากสถานีและอย่าใช้บันไดเป็นที่โดยสารพลาดพลั้งอาจได้รับอันตรายได้ครับ
ยูซี่ห้าสองศูนย์สองทำขบวนเก้าสี่เจ็ดครับ เก้าสี่เจ็ดขากลับก็จะเป็นเก้าสี่แปดครับ แล้วก็มีเก้าสี่เก้าและเก้าห้าศูนย์อีกหนึ่งขบวน ท้องถิ่นสี่ห้าหกเข้าหาดใหญ่ครับ สี่ห้าหกยะลานครศรีธรรมราชเข้าสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ครับผม หัวจักรทีเยทำขบวนมาครับ
โปรดทราบค่ะเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารกรุณาถอยห่างจากเส้นขาวของชานชาลาทางที่สามด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เยสี่ห้า สองแปดครับทำขบวนมา
โปรดทราบที่สถานีชุมทางหาดใหญ่ก่อนจะลงจากขบวน
สถานีรถไฟบ้านใหญ่ครับ ห่วงทางสะดวกกำลังมาแขวนแล้วครับ ขึ้นห่วงทางสะดวกเรียบร้อย มาแล้วครับขบวนรถ แต่ไม่แน่ใจว่าขบวนอะไรครับเพราะหนึ่งหกเก้ายังไม่เห็นครับ แต่ดูหัวไม่ใช่คิวซี่ครับผม หรือจะเป็นสี่ห้าหนึ่งครับ ท้องถิ่นสี่ห้าหกหลีกท้องถิ่นสี่ห้าหนึ่งครับ อันต้อมสี่สี่ศูนย์สองทำสี่ห้าหนึ่ง นครศรีธรรมราชปลายทางสวยโกลกครับผม วันนี้หนึ่งหกเก้ามาช้าครับไม่รู้หายไปไหน สี่สี่ศูนย์สองทะยานไปครับท้องถิ่นสี่ครับนครศรีธรรมราชสวยโกลก ความฟินอยู่ตรงนี้แหละครับ สับปะเจครับ เดี๋ยวจะมีรถเร็วหนึ่งหกเก้าผ่านในรางประธานครับ รถเร็วหนึ่งหกเก้าครับ จะผ่านในรางประธานบ้าน สถานีรถไฟโคกทรายครับท้องถิ่นเสียหกในรางหลีก รถเร็วหนึ่งหกเก้าครับ วันนี้ช้าครับช้าแปดสิบกว่านาทีครับ ที่เขามาช้าครับหนึ่งหกเก้ากรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีรถไฟยะลาครับ คิวซี่ทำกระบวนแค่หาดใหญ่ครับ จะไปเปลี่ยนหัวรถจักรที่หาดใหญ่ ห้าสองสามหกครับ โค้งโคกทรายครับผม ซูมซะหน่อย ขบวนรถไฟท้องถิ่นที่สี่สี่เจ็ดกำลังเข้าสถานีรถไฟบ้านต้นโดนครับ ยังมีท้องถิ่นเสียหกในรางหลีก ท้องถิ่นสี่สี่เจ็ดก็ต้นทางสุราษฎร์ธานีปลายทางสุไหงโกลกครับ กำลังเข้าสถานีรถไฟบ้านต้นโดนครับผมท้องถิ่นสี่สี่เจ็ด หัวจักร ที เอ ครับ ทำขบวนมา ที เอ สี่ห้าสี่ครับ ทำสี่ แม่ค้าแม่ขายก็จะเปลี่ยน ขบวนรถครับ ยังไงก็ไม่อดครับนั่งรถไฟท้องถิ่นของกินตลอดทาง วันนี้พัทลุงก็ยังมีฝนตกโปรยปลายครับ แต่ไม่น่าจะมีฝนหนักแล้วฮะ สี่สี่เจ็ดออกต้นโดน สี่หกก็ได้เวลาออกต้นโดนครับ สถานีรถไฟบ้านต้นโดน ท้องถิ่นเสียหกครับในรางดีสถานีรถไฟบ้านต้นโดน ส่วนท้องถิ่นที่สี่สี่เจ็ด เข้ารางประธานครับ เสียหกนครศรีธรรมราช เสียหกยะลานครศรีธรรมราชครับ ทีเอสี่ห้าสี่สามทำขบวน คนไม่เยอะเท่าไรครับเสียหก ท้องถิ่นสี่สี่แปดกำลังเข้าควนเนียงครับ มีท้องถิ่นสี่สี่เจ็ดในรางหลีก นี่สี่สี่แปดช้าครับช้าห้าสิบกว่า เห็นว่ามีเหตุหนึ่งเจ็ดหนึ่งหัวจักรเสียมาลือโบครับ ไม่รู้จะเกี่ยวกันหรือเปล่า รถไฟควนเนียงกับท้องถิ่นสี่สี่แปดสุไหงโกลกสุราษฎร์ธานีครับ หัวจักร จี เอ ครับทำกระบวน สี่ห้าสองแปดครับ สี่เจ็ดสี่สี่แปด สี่คันครับ สุราษฎร์โกลกโกลกสุราษฎร์
โปรดทราบที่นี่สถานี ควนเนียง ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของ